คุยกันทีนี้
ก็ เหมือนกับเป็นอุปมาอุปไมยหรืออุปโลกว่า คนตายหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะครับ
อ
พอืจะได้มาเกิดใหม่ก็หันหัวมาทางทิศตะวันออก
ม อืมวิธีที่
ขึ้นลงเหมือนพระอาทิตย์
นำอัฐิของ ควาญเล็กออกมานะครับยังยังยังไหม้อยู่นะฮะ
การบันทันคิมเนี่ย
เน้นเน้นสึกวันนี้ไหม สึกวันพรุ่งนี้นะครับ แล้ววันนี้นอนไหนนอนวัดเหรอ อ๋อที่กุฏิเนาะ
ព្រះអគីលំលឿមកបានហើយស្រីមានរិទ្ធរត់ព្រះអគីបាន
ในคงค่า
មេនយោ
เย็น
យ៉ាងណាគ្រោះទស្សនារៀងបុគ្គលនេះស្រីនឹងកើត ព្រះអបធមនឹងកើតហើយរៀងបុគ្គលមានបានលងឡាប់ដាប់សង្ខារច្រានយោធស្រីមេរិទ្ធលឿរៀងនេះបានព្រះអគីលំលឿមកបានហើយស្រីមេរិទ្ធរត់ព្រះអគីបាន
ค่ะ
មេនបោ
เมน
មេនបោ
เมน
មេនបោ
เมน
หนีมานี่ ควันไปนู่น เห็นนะ
อ่ะตอนนี้กำลังเอาไฟ
ควันไปนู่น
เอาน้ำลด กระดูกนะ
ไปนั่งที่เมนเมนลึกก็ได้
ชวนเขาอีกแน่ได้มาเราเพลงอยู่ตรงนี้ ตัวตัวละคนแต่ต้น
ไหน เยอะตา
อย่าลุดเลย
กระโอ้โหของที่เรา ของตาตอนที่เราทำให้ ที่เรา ที่เราทำให้ ที่มีที่ที่ดี เนี่ย คือ กระดูกเราเอามาเป็น ตัวเหรอ
นี่ครับกระดูกจะเป็นสีขาวนะครับซึ่ง
คุณ
สัปเหร่อบอกแล้วว่า
เขาต้องไปนี่
ถึงอายุขัยนะครับ
อืม ของจริง อันนี้คือขึ้นเล่นแล้ว
วาง
ยืนดีๆน้องเจนั่ง
น่าจะลง
ตัวจะยืนได้กี่นาทีนับสิหนึ่ง สอง
ก็แล้ว
เออ
บอลเลย
เห็นไหม แค่เป็นน่ารักจน
ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นเรื่องนี้แล้วแต่มันคือ
เรียนบาน
เป็นหน้าอาจารย์หยง
เออเรียกกำหนดไว้ตอนเรา กำหนดไว้มาได้นะ
อืม ใช่เหรอเห็นแล้วแต่ว่า จะไม่เห็นเลย
จะนะ
ฟังลูก
โอ้ทั้งหอบมันเงือบแล้วทั้งหอบมันรั่วนี่เนาะ
เงือบ
เงือบบ่
เมน
จะเธอยานางบ้านตะเกิดทำไม
ต้องเปรกลับบ้านตุ่มเกิด
แปรรูปบ่
แปรรูปตุ่มเกิด
แปรรูปตึงเกิดอันนี้มันเงือบเน่าไหมน่ะ
อันนี้มัน
เธอยานาเรียงบุคคลนี่นางบ้านตะเกิดทำไมต้องแปรรูปไหมน่ะ
รูปยกบ้านตุ่ม
แปรรูปยกบานตะกี้นะ
เกิด
เกิดเกิดอันนี้เตยเล็ก
อันนี้ก็เป็นกุศโลบายนะครับ
เออเงือบตัว
แต่ภาษาผมฟังไม่ออกนะ
ថ្ងៃបើវានឹងបានឡើង
ไม่รู้เขาคุยยังไงนะครับ
មែនណាអឺស្នេរូបនេះមិនត្រូវទេមែនណា
ត្រូវ
បើនឹងបានតកើតថ្មីនេះក៏គឺតែប្រមេក្បាលតែកើតអឺអានេះមិនត្រូវទេមែនណាខខមែនណាខអានេះក៏ខមែនណាអានេះក៏មិនត្រូវអានេះ ជើងដៃ
ใครพอแปลออกแปลเอานะครับ ผมแปลไม่ออกนะฮะ
តាឆាកអានេះចោលឲ្យខ្លះเด้อ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตตังอุปัตตโมสุโข
មេតោស្នេហ៍អោប្រែរូបនៅបានតកើតថ្មីទៀតមករក
ពីវាអាចរាំងនោះ
ទៅណាទៅណាទៅនោះ
ទៅមេនណាបាត់ជួយទៅ
ទីត្រេះ
ទៅនោះមេន
ตอนนี้ยก ขี้เถ้านะครับไป ด้านหน้านะ เพื่อทำพิธีนะครับ สัปเหร่อเขาก็จะคุยภาษาอะไรสักอย่างนะเป็นกุศโลบาย น่าจะเป็นกุศโลบาย นะครับแต่ว่าฟัง ยังไม่เข้าใจ
ตั้งเหรียญเด้อสามสิบสองเหรียญ
บอกได้ไหมครับเมื่อกี้ อ่าตอนที่คุยกันยังไงบ้างครับคุยกันที่
ก็ เหมือนกับเป็นอุปมาอุปไมยหรืออุปโลกว่า คนตายหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะครับ พอจะได้มาเกิดใหม่ก็หันหัวมาทางทิศตะวันออก ขึ้นลงเหมือนพระอาทิตย์ ประมาณนั้นครับ
ครับผมอ๋อครับครับครับขอบคุณครับผม เป็นกุศโลบาย ตอนนี้ก็จะให้ญาติพี่น้องมาเก็บ อัฐินะครับ เรียกอัฐิออกจาก อีเท่าเรียกอัฐิออกจากฐานนะครับ
បាទច្រើនខាងក្បាលចិត្តនេះដាក់បួនជ្រុងសុកត្រោះហើយតែគេរៀបដាក់ក្នុងគេឯងយ៉ាងក្រម
ไม่ได้ประกาศว่าท่านมืด เจ้าก็ไปเก็บก้อนมือกับจักอามา เอาไปเซไปก่อน ก้อนพ่อยังสั่ง บุญได้แล้ว
นะฮะอันนี้คุณตาเหมานะ เอาน้ำให้ช้างมาแล้วก็มา เก็บอัฐิลูกชายนะครับ
ให้อาจารย์นู่นอาจารย์
กับญาติพี่น้องมาร่วมเนาะ
นู่นอาจารย์
ทำพิธี